ก็ผมขอผัดไปก่อนไม่ได้หรือขอรับ
ไม่มีเงินมาส่งดอกให้ฉันแต่มีเงินเข้าบ่อนอย่างนั้นหรือ อย่าคิดว่าฉันไม่รู้นะ ถ้าไม่เอาดอกมาส่งให้ฉันภายในสิ้นเดือนนี้แล้วก็เตรียมตัวโดนยึดที่ได้เลย
แต่คุณหลวง
ออกไปบอล ออกไป
ขอรับ
ขอรับ
ขอบใจมากนะ ที่ช่วยไปตามสืบเรื่องที่สองคนนี้มันเข้าบ่อนการพนันมาให้ฉัน
ไม่เป็นไรหรอกขอรับ เรื่องเล็กน้อย
มาใกล้ๆฉันหน่อยสิ นี่ยาทาแก้ฟกช้ำ ฉันขอโทษ ที่ทำเกินไป
ไม่ต้องขอโทษหรอกขอรับ คุณหลวงมีบุญคุณท่วมหัวกับกระผม กระผมจะถือโทษโกรธคุณหลวงได้อย่างไรขอรับ
เรื่องบุญคุณระหว่างเดชกับฉันไม่ต้องพูดถึง ตอนนี้ ฉันอยากให้เดชคิดถึงเรื่องอะไรควร อะไรไม่ควรมากกว่า
ต่อไปกระผมจะระวังตัวไม่ให้คุณหลวงต้องขัดเคืองใจอีกขอรับ
ดีฉันเองก็ไม่อยาก เข้ามา
นี่ขอรับ
ขอบใจ
เรื่องที่คุณหลวงต้องไปลำปาง กลับผมจัดเตรียมทุกอย่างไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะขอรับ
ขอบใจ รองจากเดชก็มีแสงนี่แหละที่ฉันเชื่อใจ ว่าสั่งงานอะไรแล้วเป็นดั่งใจทุกอย่าง
ขอบพระคุณขอรับ
ถ้าหากว่ารักจบลงด้วยความแค้น เธอจะยังอาแค้นรักมันอยู่ไหม